มือสั่น หนาว รอรถเมล์นะคะวันนี้ วันนี้เราไปรถเมล์นะคะ โอ้ย ลมมันเนี่ย ถามว่าบ้านอยู่ไก๋ป้ายรถเมล์วะ ไม่ไกลนะคะ ตึกนี้เจ้า ตึกนี้ บ้านสมศรี นี่ป้ายรถเมล์ โอ้ย มือสั่น <laughs> หนาว แถม 5 นาทีรถเมล์มา เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ค่ะ ป้ายรถเมล์มันจะมีบอก รถสายไหนมากี่นาที โอ้ย มันจะมีหลายสายใช่ไหม สาย 21 สาย 12 สาย 10 อุ้ย หนาว เนี่ยรถเมล์ของสมศรีแหม 5 นาทีจะมา รอไปอีก 5 นาที บรรยากาศตอนนี้ประมาณ 6 โมงนะคะ 6 โมงป๋าย 6 โมงกว่า โอ้ย มือสมศรีสั่น <laughs> หนาววันเนี้ย วันนี้หนาวนะคะ ฝนตกปรอยๆ แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้ว อากาศมันชื้น หนาวเนาะ บรรยากาศ จักรยานไปเซอร์วิส เบรกมันดี คุณสามีก็เลยเอาไปเซอร์วิส มันเป็นจักรยานไฟฟ้าเนาะ ทำเองไม่ได้ ต้องเข้าร้านตะอั้นเจ้า รอรถเมล์หนาวขนาด รถเมล์ตี้นี่มันจะมาตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ <laughs> อีก 4 นาที รอกันเจ้า รถเมล์มาแล้วนะคะ เอ้า ไปสันพุด ทุกคน ตอนขึ้นรถเมล์ก็จะตอกบัตรขึ้นไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปถึงปลายทางแล้วก็ตอกบัตรลงนะคะ รถเมล์ที่นี่เขาจะไม่ค่อยใช้เงินสดเนาะ เห็นไหม เจ๊าๆ ก็บ่ค่อยมีคนเจ้า พอขวายๆ มาเดี๋ยวก็จะคน ถ้าตอนเย็นอะ เวลากลับบ้านอะ คนจะเยอะ ตอนเจ๊าวันนี้ก็บ่ค่อยมีคนเท่าใด มันก็จะเงียบๆ เหงาๆ อันนี้คือป้าย หันปะ ทุกเสามันจะมีตี้กด stop stop แล้วก็จะมีอันตี้เขียวๆ หั้นเป๋นตี้ตอกบัตรลง แล้วก็จะบอกราคาว่ากี่บาท กี่บาท ตอนเฮาลงนะ มันจะง่ายกว่าเจ้า ลงรถเมล์แล้วนะคะ เดินไปอีก 500 เมตร 500 หรือ 600 เมตรนี่แหละ เดินไปตามซอยนี่แหละ หนาว นี่เจ้าออฟฟิศสมศรี ที่ทำงานของสมศรีนะคะ นี่ค่ะ ตึกใหญ่ยาวๆ นี่แหละ บ้านนี้มันจะตึกสูงนะ ตึกแค่สี่จั้น เราจะเข้าประตูใหญ่ ตอนนี้มันเจ๊าอยู่ เขายังไม่เปิดประตู เราต้องมีบัตรเป็นของตัวเองนะคะ เราต้องมีบัตร กดเป็นของตัวเอง นี่เจ้า กดรหัสก่อน ประตูเปิดแล้ว รีเซปชัน ตรงนี้ตึกรีเซปชันนะคะ อันนี้ประตูหลังไปห้องครัว ตรงไป เจ้าห้องครัว ลูกพี่มาละ นั่งทำกับข้าว นั่งทำขนมปัง นั่งทำขนมปังแต่เจ๊าเลย เพราะว่าวันนี้อาหารเช้าแต่เช้านะคะ หนาว ใครอยู่ในห้อง พนักงาน เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ เดี๋ยวไปหากดอะหยังกินก่อนนะ มันหนาว <laughs> มันหนาว เดี๋ยวรอคนหั้นออกมาก่อน อันนี้ห้องตู้กดกาแฟ กดฟรีนะคะ สามารถกดได้ทุกอย่าง คาปูชิโน่อะหยังก็ได้ทุกอย่างเนาะ แล้วแต่ความชอบ เอากาแฟกับโกโก้มันกิน ทำไมไม่ออก เอาใหม่ อะไรสักอย่าง ออกเสย <laughs> ออกเสย ลองดู คาปูชิโน่ รอคนป้อจายเปิ้นอยู่ในหั้น เปลี่ยนเสื้อผ้า สมศรีก็ต้องรอหื้อเปิ้นออกมาก่อน ไปละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้ด้วยกาแฟแก้วนี้เจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนบ่ายๆ เจ้า